เอาวันนี้ มาโชว์เพลงประกอบภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างคะเป็นตัว character ตุ๊กตาด้วย
ค่ะก็วันนี้พวกเรา 4EVE ได้โชว์เพลง Smash or Pass ครั้งแรกเป็น โอ เอส ที ของแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบค่ะก็วันนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเราก็ได้เต้นกับน้องๆเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวด้วยรู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
อย่างแต่ละคนก็มี character เหมือนน้องเจี๊ยบด้วยใช่ไหมคะ ใครมี character เป็นยังไงบ้าง
อ่าเริ่มจากการอ่า
ทุกคนใช่ไหมคะ ของมานะคะก็เป็นน้องสปาร์คค่ะ เป็นแบบว่าน้องเจี๊ยบตาเฉี่ยวมีความน่ารักเหมือนกัน ซึ่งน้องเป็นแบบเฮ้ย อารมณ์ปี๊ดได้มากแต่ว่าเขาก็มีความขี้อ้อนน่ารัก
ค่ะได้นะคะ เป็นน้องพาโดค่ะ น้องพาโดเป็นลูกเจี๊ยบที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็แม่นยำค่ะ แล้วก็เป็นตัว support เพื่อนหลายๆคนค่ะ
ของอาอายค่ะ เป็นลูกเจี๊ยบที่ชื่อว่าทวิกค่ะ ทวิกก็จะเป็นลูกเจี๊ยบที่เป็นคนเป็นตัวที่คอยสร้างพลังบวกให้กับพี่ๆทุกคนคอยให้ความอบอุ่นด้วยความที่น้องจะตาหวานตาแหววแล้วก็ตากลมโตค่ะก็จะเป็นความน่ารักในกลุ่มค่ะ
ของตาออมค่ะสีน้ำเงินน้องพัฟค่ะ น้องจะแบบเออทุกคนจะไม่ค่อยเห็นตาเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยลืมตาขึ้นมาเพราะขี้เศร้าแต่ว่าวันนี้คือเขาแบบเอาผมขึ้นนิดนึงแบบเต้นด้วยกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ค่ะเป็นตัวขี้เศร้า
ค่ะของไม้นะคะเป็นน้องเทอร่าค่ะ เป็นพี่ใหญ่แต่ว่าตัวจิ๋วใช่ก็จะเป็นแบบตัวที่ฉลาดแล้วก็มีความยุติธรรมประมาณนั้นค่ะ
ส่วนของฮาน่าเป็นน้องลีฟค่ะ เป็นสีเขียวก็น้องจะมีความขี้กลัวนิดนึงขี้ตกใจค่ะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ แต่ก็พร้อมสู้เวลา fight กับเพื่อนๆ
ค่ะสุดท้ายนะคะโจรินเป็นตัวน้องทินนั่นเองคือ character น้องทินเนี่ยก็จะคือเป็นลูกเจี๊ยบสุดแบบสุดเป๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยหลายคนก็จะบอกว่าเออน้องมันจะนิ่งๆแบบเก๊กๆเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะเก๊กขนาดไหนในเรื่องค่ะ
ให้เชิญชวนทุกคนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ยังไงฝากภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบด้วยนะคะ เข้าโรงแล้ววันที่ ห้า กันยายนนี้ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วย Smash or Pass เป็นเพลง โอ เอส ที นะคะ ไปฟังกันได้ค่ะ
มาพูดถึงซิงเกิลใหม่ของ
ได้ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ของ 4EVE บ้าง
สี่ล้านวิว
สี่ล้านวิวแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ support เพลงใหม่ของเรา Kiss Kiss นะคะ ก็ตอนนี้สี่ล้านวิวแล้วก็
คาดหวังให้มันไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็มี challenge เต้นด้วยนะคะ Kiss Kiss ก็ฝากไปเต้นกันได้นะคะติดแฮชแท็ก Kiss Kiss challenge ได้เลยค่ะ
อย่างเพลงนี้ได้พี่มาริโอมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับพี่มาริโอ
พี่มาริโอน่ารักมากๆแบบส่วนตัวพวกเรา 4EVE ก็เป็นแฟนแฟนคลับตัวยงพี่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเจอตัวจริงพี่เขาแบบ nice มากๆแล้วก็เป็น professional มากๆก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปชมความหล่อความน่ารักของพี่มาริโอด้วยนะคะใน เอ็ม วี ของพวกเรานะคะคิดคิดค่ะ
เขินไหมคะพอต้องมาเล่น เอ็ม วี กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใครไม่เขินเอาจริงๆแม่เขินมาก
สุด เขินมากพี่โชนค่ะ
ไม่ชอบ
พี่โชนพี่โชนมาก
บรรยากาศการทำงานเป็นไงบ้างคะพี่กับพี่มาริโอเป็นขี้แกล้งขี้อำอะไรยังไง
โดนไหมบรรยากาศทำงานดีค่ะ รู้สึกว่าพี่โอแบบว่า ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเกรงหรือว่าไม่ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดตอนช่วงทำงานอะพี่โอพี่โอแบบว่าเขาโทษค่ะพี่โอแบบว่า friendly มากๆค่ะ แล้วก็แบบละลายพฤติกรรมกับเราได้ง่ายมากเลยค่ะรู้สึกว่าทำงานได้ราบรื่นมากๆ
อย่างก่อนหน้านี้สี่สาวก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตของพีพีบิวกิ้นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างล่าสุดมีอ่ามีหนูมีพี่แฮนพี่โจพี่ไมค์ค่ะก็ได้ไปร่วมคอนเสิร์ตของพีพีบิวกิ้นมาก็สนุกดีค่ะ เป็นสองวันที่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆ เป็นคอนเสิร์ตที่คนเยอะมาก แล้วก็ production อลังการมากค่ะ วิ่งกันตาเหลือกอยู่เหมือนกันค่ะ
มันแบบ energy มันขนาดไหนแฟนๆเยอะมากสองหมื่นเกือบสองหมื่นเนาะ
เยอะค่ะ เยอะจริงๆแบบมวลมหาประชาชนจริงๆค่ะ <laughs> มันใช้คำนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเหมือนพอพวกเราขึ้นไปใช่ไหมคะ มันก็แบบเรียกว่าอะไรแฟนๆพีพีบิวกิ้นเขาเยอะมากๆ แล้วเขาก็ energy แบบล้นเหลือมากๆ พวกเราก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้
ก็เป็นครั้งหนึ่งเนาะที่เห็นแบบคนเยอะขนาดนั้น
ใช่
จะมีโอกาสไหมเราเจ็ดคนคอนเสิร์ตเยอะใหญ่ขนาดนี้
โอ้
โอ้
สาธุ
เหมือนเพราะว่า
มา
ช่วงกุมภาที่ผ่านมาเราก็เพิ่งจัดไปแฟนๆก็เรียกร้องเอ๊ะสิ้นปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรจาก โฟร์อีฟ อีก
อ้ายตาย
จริงๆจริงๆคอนเสิร์ตหน้ายังไม่รู้แต่ว่าคอนเสิร์ตพวกเราก็จริงๆหาดูได้แล้ว
อ่าใช่แล้วค่ะ หาดูที่ไหนคะ
สามารถ
อุ้ยพูดไม่ได้ค่ะขอโทษค่ะ
เออมี
เอาเป็นว่ามีรายการหามีให้ติดตาม
ค่ะ
อย่างอย่างปีนี้ยังจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมคะนอกจากนี้
เอ่อด้านไหนเหรอคะ
ได้หมดทุกด้านเลย
ไม่ว่าจะด้านไหนก็รอติดตามนะคะ
ใช่
safe มาก
มีเยอะ
คือมีอ่ะมันมีแน่นอนแต่ว่าพวกหนูอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดก่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนไม่ใช่อะไรพวกหนูก็ลืมเหมือนกันว่างานเยอะ
เออเป็นด้านไหนบ้างแสดงเพลงภาพยนตร์
น่าจะครบทุกด้าน
ไม่ต้องพูดพยักหน้าก็ได้
เออพยักหน้าว่ามีเนาะรอติดตาม เพราะว่ารู้ว่าแบบงานเยอะมากเด็กๆแต่ละคน มีเวลานอนไหมลูก
มีค่ะ
โอเค
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่เนาะ
มีอยู่
โอเคมีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ
ค่ะ
ได้อยู่แฟนๆต้องเป็นห่วงไหมคะ ฝากบอกอะไรดี
Support ค่ะ support support เรื่อยๆ
เออ
support เรื่อยๆเป็นกำลังใจ
บอกเรื่อยๆเนาะ
จริงๆแค่เห็นแค่
ใช่
สุขภาพ
เห็นแฟนๆ ทุกคนยังคงมาตามพวกเราในทุกๆงานก็ดีใจมากแล้ว
อ๋อจริง
ใช
ค่ะ
ใช่ค่ะ
่
จริง ๆ คือเราไม่ได้ห่วงแค่ตัวเองหรอกเราก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่า
อืม
บางคนคือคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเจอกันทุกงานเลยนะ ยังไงได้หลับได้นอนไหมอย่างเงี้ยก็
อ่า
อ่าใช่
เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
เพราะถ้าเราไม่อ่อมเขาก็ไม่เหนื่อย
ใช
อ่
ไงเออ
่
า
เราเป็นเราเป็นกำลังใจให้กันละกันละกันค่ะ
โอเคสู้กันต่อไปนะคะ ฝาก งานน้องๆด้วย เห็นไหม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ